สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันกับเอ้ย Tutaphafanอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอากาศดีหลายค่ะ เอ้ยแล้วตั้งกล้องเบิ่งอันนั่งเบิ่งแดดเนาะค่ะเนาะ ตั้งตรงตั้งกล้องนั่งเบิ่งแดดนำกันฟังเสียงนกร้องเพลง ธรรมชาติอันแดดออกมันสดชื่นค่ะเว้าซื่อนี้เนาะ อันเบิ่งกอไม้เอ้ยอันเนี่ยค่ะกอบึกเซอนี่ มงเขียวลงกินหันจนว่าเป็นอันในสาค่ะ จนเหียนเอ้ยก็บ่อันเฮาเพิ่นกินแล้วเราเราก็จังบัดมันหมดเราจังน่ะถอนออกแล้วค่ะเพราะว่าบ่ได้ฉีดแต่เลยละ อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศอัน งามๆเนาะค่ะเนาะแดดออกอุ่นๆแด่ ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสจะอยู่นี่ อะเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อม่วนๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ วงเขียวกินนั่น ต้นบึกเซอร์เบิ่งแหมค่ะ จนว่าเป็นอัน ยอดอ่อนนี่เหี่ยหมดแล้วสา ตายเด้อค่ะบัดนี้ก็มันก็สิเป็นเบอร์แห้งๆใหม่ๆแล้วก็ตายไปเลยนี่ อันนี้ก็ยังมียอดอ่อนอยู่ ก็ต้องปล่อยเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้หั้นยังอันนั้นอยู่ค่ะยังกำลังเริ่มเป็นจุดๆอยู่ เต็มนึงค่ะนี่ ที่ดายเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะอีโตนมันอยู่เนาะค่ะแต่ว่าธรรมชาติก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องปล่อยไปว่ากันเถอะปะ นี่ก็ดอกลาเวนเดอร์ค่ะหอมหอม อ้อต้นไม้ก็โดนอัน บงเขียวกินนั้น หลังต้นก็เหี่ยนไปเยอะนะคะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะก็ เพราะว่าเอิ้นน่ะเอาเพิ่นออกอยู่แล้วค่ะ ก็เลยปล่อยปีนี้บ่ได้ฉีดตะเลยบ่ได้ฉีดอัน ยาที่ว่าบ่ให้อันเพิ่นอันบงเขียวแพร่น่ะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นกินนั้นหมดทุกกอแล้วค่ะต้องได้เอาออกต้นบึกเซอนี่ก็ ก็สงสัยกลับมาแต่อันเดินเรือพู้นล่ะค่ะเอื้อยเจ้าน่ะเอาออกก็ เป็นห้าหกเดือนข้างหน้าค่ำมาฮอดนี่ก็ต้นอันนี้ก็มันสิเป็นมีแต่ก้างเด้อค่ะมันกิน แต่ก็บ่เป็นเตอค่ะเพราะว่า ต้นไม้ดอกไม้มันก็ขึ้นอีก อีกชนิดหนึ่งมันก็ขึ้นเนาะค่ะเนาะมันมีหลายต้นอยู่ก็ ค่อย balance กันก็น่ะหาต้นไม้มาว่าน่ะเอาอันปลูกต้นต้นตะเหลือมาแทนซี้ค่ะ อ่ะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอัน สวนหลังเรือนกับมื้ออากาศที่ว่าสดใสค่ะ สดใสอันแดดออกเนาะค่ะลมเบาๆก็ เป็นอากาศสดชื่นเออ Tutaphafan ก็อวยพรให้ทุกบ้านมีความสุขเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรงหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ พ้อกันนั้นคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ